วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรถังนี้ก็คือสะดวกสบายแหละทุกคนก็ไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรมากมายนะคะ จัดหาได้ง่ายๆแล้วคือตามตลาดทั่วไปแล้วก็บางทีเขามีบริการแบบว่าขนมาขายให้เราถึงบ้านถังละประมาณ700กว่าบาทนะ
Wow.
แต่ว่าตัวนี้ซื้อมาประมาณ600บาทเด้อทุกคนไปซื้อที่ตัวอำเภอเลยนะคะ ส่วนไม้ที่เรามีก็เป็นไม้ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นทุกคนลักษณะก็จะผุพังแหน่เด้อเพราะว่า ถังเก่าของเรามันพังมันก็เลยได้หยุดไปแล้วก็รอถังใหม่ ตอนนี้ก็ได้ถังมาแล้วก็จัดการตั้งถังแล้วก็เก็บเศษไม้เศษหญ้ารองก้นถังไปเลย แบบนี้ เหตุที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่ามันจะได้ง่ายเวลาเราจุดไฟนะคะ มันจะได้เชื่อมต่อกันระหว่างก้นถังกับ ท่อนฟืนที่เราใส่ลงไปนั่นเองแบบนี้นะทุกคนเราก็จะหอบใส่เป็นเศษไม้เศษหญ้าเศษถุงพลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยก่อนที่เราจะเอาท่อนฟืนของเราเนี่ยใส่ลงไปนั่นเองจ้า ลักษณะการตั้งถังก็จะตั้งแบบนี้นะทุกคนก็จะให้มีแบบว่ารูข้างล่างสำหรับก่อไฟนั่นเองนะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาจะใช้ท่อนอิฐหรือว่าท่อนฟืนใหญ่ๆรองก้นถังไว้เพื่อที่จะให้สะดวกต่อการก่อไฟนะแล้วก็แบบว่าจะมีพื้นที่ว่างสำหรับให้อากาศผ่าน ก็คือเตาจะติดได้ง่ายนั่นเองนะคะพอเราตั้งถังเสร็จเราก็จะเอาแบบว่าเศษไม้มาเรียง ให้ได้มากที่สุดนะคะ เราจะคัดไม้ออกเป็นรุ่นๆนะคะ ก็คือเราจะไม่ใช้ไม้เล็กกับไม้ใหญ่เผารวมกัน เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นไม้เล็กของเราก็จะกลายเป็นขี้เถ้านะคะ กว่าไม้ใหญ่จะเผาหมดเนี่ยไม้เล็กก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเผาเป็นรุ่น เราจะคัดไซส์นั่นเองนะคะ ก็คือไซส์เล็กก็เผาเฉพาะไซส์เล็ก หรือว่า รุ่นกลางก็จะเผาเฉพาะรุ่นกลางรุ่นใหญ่ก็เผาเฉพาะรุ่นใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างท่อนไม้ที่เราตัดเอาไว้ เราก็จะจัดเรียงลงไปเรื่อยๆจนเต็มถังนะ ก็คือพยายามให้อย่าให้เหลือช่องว่างนะคะ ก็คือยัดลงไป พอใกล้เต็มแล้วเราก็จะเรียง เป็นแนวนอนแบบนี้เพื่อสะดวกแบบเวลาเราปิดฝาถังนะคะ แต่ว่าอย่าให้เลยขอบถังขึ้นมานะทุกคน เพราะว่า เวลาเราปิดถังเราก็จะปิดลำบากนั่นเองจ้ะ แล้วพอเราปิดไม่ได้นะ เราก็ต้องเปิดถังขึ้นมา แล้วก็ต้องมาตัดไม้เรียงใหม่นั่นเองนะคะ ก็เสียเวลาเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้พอไม้เราได้เต็มถังแล้วนะคะ เราก็มาปิดฝาถังแบบนี้ ฝาของเราจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็คือใช้เป็นแบบว่าเป็นน็อตนะทุกคน ก็จะรู้สึกว่า ปิดได้แน่นปิดได้สนิทกว่ารุ่นเดิมนะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้เด้อทุกคนเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะต้องแบบใช้ความชำนาญและความใจเย็นเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าช่องที่เราทำไว้สำหรับก่อไฟเนี่ยมันก็เล็กและแคบมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าใจร้อนเนี่ยก็จะ ค่อนข้างจะแบบว่ามีอารมณ์หงุดหงิดหนหวยนั่นเองนะทุกคนนะ แต่ว่าดีที่แบบว่าคุณพี่เขาเนี่ยก็ ใช้ความใจเย็นนะคะ แล้วก็ใช้ความแบบว่าพิถีพิถันในการก่อไฟนะคะ ถามว่าใช้ช่องใหญ่ขึ้นได้ไหมก็ได้อยู่นะคะ ถ้าไม่ขี้เกียจแบบว่าโกยดินเข้ามากบตรงนี้นะ แต่ว่าเราติดที่ขี้เกียจก็เลยแบบว่าทำช่องเล็กๆแบบนี้นั่นเองค่ะ การเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรแบบนี้ก็เหมาะสำหรับครัวเรือนเล็กๆ หรือว่าสำหรับเราที่แบบมีไม้ไม่เยอะแล้วก็มีเศษไม้เล็กๆนะคะ ไม่เหมาะสำหรับใช้กับท่อนไม้ใหญ่ๆนะทุกคน เพราะว่าถังเขามีขนาดเล็กมากเลยนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเอาแบบท่อนไม้ใหญ่เข้าไปเนี่ย ก้นเขาอาจจะทะลุได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยในการประหยัดในการซื้อถ่านด้วยนะคะ พอเขา ติดไฟข้างในแล้วลักษณะควันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เราก็จะเที่ยวมาดูอยู่เรื่อยๆประมาณ2 ชั่วโมงครั้งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไฟด้านล่างนั้นดับนะคะ ถ้าสมมุติว่าผ่านไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วควันเขาไม่มีก็แสดงว่าไฟด้านในถังนั้นดับ เราจะต้องก่อไฟใหม่นะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าให้ไฟด้านล่างดับเด็ดขาดในช่วง 1-2 ชั่วโมงแรกนะคะ ทีเนี้ยพอถ่านเขาหมดก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะไม่มีควันให้เห็นแล้วนะคะ เราก็จะหาอะไรมาปิด ปล่องไฟแบบนี้เลย สามารถใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่า เราสะดวกแบบนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะถังด้านล่างเห็นไหมคะ ที่เป็นช่องสำหรับเราก่อไฟ เราก็จะเอาดินมากบแบบนี้เลยค่ะ จับเวลาตั้งแต่เราก่อไฟก็ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็จะยังไม่สามารถที่จะเก็บถ่านออกจากถังได้นะทุกคน เราต้องปล่อยให้เขาเย็นตัวเป็นถ่านดำซะก่อนนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณข้ามวันเหมือนกันค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าปิด รูทั้งหมดไม่มิดล่ะ ปิดไม่สนิทล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น คือถ้าอากาศเข้าไปได้แล้วถ่านข้างในเขาไม่มอดใช่ไหมคะ ก็จะเหลือแต่ขี้เถ้านั่นเองล่ะค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ฝากไว้เลยสำหรับมือใหม่หัดเผาถ่านแบบถังนะคะ เดี๋ยวจะร้องไห้งอแง พอวันถัดไปถังเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็มาทำการเปิดถังกันค่ะ ถ่านที่เขาเผาไหม้สมบูรณ์แบบ 100% เนี่ยเขาก็จะยุบตัวลงนิดหน่อยเด้อทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ยุบลงก็แสดงว่าเขายังมีความเป็นเนื้อไม้อยู่ อันนั้นก็คือเราต้องเอามาเผาใหม่นะคะ ปูผ้าไว้ให้เรียบร้อยนะทุกคนเพื่อที่จะเทถ่านลงไปจ้ะ แต่ถ้าไม่มีอะไรรองถ่านก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าสะดวกในการเก็บก็แล้วแต่เลยจ้า แต่สิ่งที่ผิดพลาดในคลิปนี้ก็คือเขาเทถ่านให้ฉันเก็บตากแดดนั่นเองแหละทุกคนคิดได้จังใดนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าใครเขาจะอยากเก็บถ่านตากแดดล่ะคะทุกคนมาดูเนื้อไม้กันนะคะเนื้อถ่านนะคะ นี่จะเป็นถ่านไม้มะขามนะทุกคน จะเบาๆหน่อย นี่เป็นไม้เก่านะทุกคน ถ้าเป็นไม้ที่ตัดไว้หมาดๆก็จะมีน้ำหนักแล้วก็ ติดไฟได้นานก็คือถ่านจะกล้ากว่านะคะ แต่ว่าใดๆในโลกนี้คือไม้มะขามมาทำถ่านก็สุดยอดแล้วนะคะ จะเป็นไม้แห้งหรือว่าไม้สดก็แล้วแต่
Wow.
ลองเอาไปทำกับข้าวแล้วก็โอเคอยู่นะคะ ก็คือก่อไฟนึ่งข้าวเสร็จก็ทำกับข้าวต่อได้เลยค่ะ ก็ประหยัดดีอยู่นะคะ และความบ้าบอของค่อยนะ โอ้ย ฉันก็รีบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ฉันก็จะไม่ใส่เสื้อแขนยาว ฉันก็ใส่เสื้อขาวเก็บถ่าน ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ แล้วการเก็บถ่านเด้อทุกคนควรจะมีแบบถุงมือบ้าง เพราะว่าถ่านเขาก็แอบมีความคมอยู่ อาจจะบาดมือเราได้ อาจจะมีเสี้ยนตำมือได้ แล้วที่สำคัญก็คือฝุ่นละอองจากขี้เถ้าที่ลอยคุ้ง เพราะว่าเจอกับแสงแดดนั่นเองนะคะ จะเห็นว่ามีความฟุ้งกระจายของขี้เถ้าเป็นอย่างมากเลย ควรจะหาอะไรปิดจมูกด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของเรานั่นเองจ้า แต่ฉันก็บ้าบอนะคะ ถุงมือก็ไม่ใส่ ใส่เสื้อแขนกุดนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อขาวด้วย แต่ค่อยก็เป็นคนง่ายๆ สะดวกแบบไหนก็จัดการแบบนั้นเลยนะคะ สภาพก็จะออกมาแบบนี้แหละ ถ่านที่เก็บไว้ทั้งหมดก็ได้2กระสอบเล็กๆนะคะ ก็ถือว่า ดีกว่าเราไปซื้อเขานะทุกคนก็ถ้าซื้อกระสอบประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณ 150-160 บาทนะคะ แต่ว่าเราเอาเศษไม้ที่เหลือ จากปีที่แล้วเนาะ เป็นเศษไม้ของตัวเองตามบ้านเราเป็นกิ่งมะม่วงบ้างกิ่งขามบ้างนะคะ เราก็เอามาจัดการแปรรูปเป็นถ่านใช้ในครัวเรือนของเราก็ถือว่าในราคา 600 บาทนะทุกคน ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าถังใบหนึ่งเนี่ยก็สามารถใช้ได้เป็นปีเลยนะ ถ้าทุกคนเก็บไว้ในร่มนะ หรือบางคนที่เขามีเศษไม้เล็กๆเยอะนะคะ เขาก็สามารถแบบเอามาทำเป็นอาชีพได้เลยนะสำหรับการเผาถ่านถังเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เลยแหละทุกคน สำหรับวิธีการเผาถ่านถัง 200 ลิตรก็มารีวิวให้ดูเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ